โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character กันดั้มกันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็จะอยู่กับ Mobile Suit ของฝั่งจักรวาล UC Series Moon Gundam กันบ้าง ในครั้งนี้จะอยู่กับ Mobile Suit อย่าง Re-GZID Re-GZID เป็น Mobile Suit ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาในช่วงระยะเวลาเดียวกันกับ Legacy หรือว่าเหตุการณ์ในปี UC 0091 นั่นเองครับ โดยเครื่องนี้เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาโดยอามูโร่นั้นเป็นคนออกแบบ จะไม่เหมือนกับตัวของ Legacy ซึ่ง Legacy เนี่ยคนที่ออกแบบก็คือ Anaheim Electronics ส่วนตัว Re-GZID อามูโร่จะเป็นคนที่ออกแบบเอง แล้วก็เอาผลงานของทั้งคู่มาประชันกันว่าสหพันธ์จะซื้อเครื่องไหนไป ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าใน Char Counter Attack Legacy ได้ไป ส่วน Re-GZID ของอามูโร่สหพันธ์ไม่ซื้อนะครับ เหตุผลที่ไม่ซื้อเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงประวัติของตัวละครกันเลยก็แล้วกัน จุดเริ่มต้นนั้นจะเริ่มมาจากเซตาพัทอาร์นะครับเซตาพัทอาร์เป็นเครื่องที่ถูกสร้างขึ้นมาในปี UC 0087 หลังจากสงคราม Grip War ของเซตากันดั้มปกติไปแล้ว ในตอนนั้นทางอนาฮามอิเล็กทรอนิกส์ได้เริ่มมีการวางแผนที่จะสร้าง Mobile Suit เปลี่ยนร่าง แต่ว่าลดต้นทุน ซึ่งลดต้นทุนมาจากตัวของเซตากันดั้มปกตินั่นเองครับเซตากันดั้มปกติใช้เวลาในการพัฒนาที่นาน งบประมาณสูง ระบบเปลี่ยนร่างก็ซับซ้อน ต้นทุนส่วนใหญ่จะไปลงกับระบบเปลี่ยนร่างทั้งหมดเลย เลยได้มีการที่จะลดต้นทุนเพื่อที่จะขายเป็น mass product จึงได้มีการสร้างเซตาพัทซีรีส์ขึ้นมาเป็น mass product แต่ว่าเซตาพัทซีรีส์ก็แพงเช่นเดียวกันงบประมาณก็สูงอีก ก็เลยต้องลดต้นทุนลงมาอีก จึงได้เกิดเป็นเซตาพัทอาร์โดยเซตาพัทอาร์นั้นจะมีการตัดระบบเปลี่ยนร่างออกไปเลยครับ เราจะแหวกแนว เราจะไม่เอาระบบเปลี่ยนร่าง เราจะทำหุ่นตรงๆนี่แหละ แล้วก็เอาไปประกอบร่างกับเครื่องบินแทน ถ้าทำแบบนี้ก็ไม่ต้องทำระบบเปลี่ยนร่างให้มันซับซ้อนแค่เอาหุ่นไปนอนในตัวของเครื่องบินทำแค่ระบบประกอบร่างซึ่งง่ายมาก ไม่ต้องมาบิดแขนบิดขาบิดตัวบิดหัวเพื่อจะแปลงร่างเป็นเครื่องบินเอาไปนอนแล้วเอาเครื่องบินมาประกอบเข้าเครื่องจบข่าว โดยจะเป็นการประกอบเข้าที่backpack ด้านหลังของ Mobile Suit ระบบนี้เลยถูกเรียกว่า Back Weapon System หรือว่า BWS ตัวของ Mobile Suit เลยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนได้แก่ส่วน Mobile Suit และส่วนของเครื่องบิน ส่วนของเครื่องบินจะเรียกกันว่า Sub Flight ในตอนที่เอามาประกอบร่างกันก็จะกลายเป็น Wave Rider Mode ตามปกติ นี่เลยกลายเป็นต้นแบบของ Legacy ที่มีการใช้งานกันใน Char Counter Attack เซตาพัทอาร์เป็น prototype เพียงเครื่องเดียวที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการทดสอบ BWS ในตอนนั้น ตัวของ Mobile Suit จะไม่ได้มีการติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรไว้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ปี UC 91 ทาง Anaheim Electronics ได้นำข้อมูลของมันมาพัฒนาต่อจนเกิดเป็น Legacy ส่วน อามูโร่เองก็ได้นำข้อมูลของมันมาพัฒนาต่อจนเกิดเป็น Re-GZID เช่นเดียวกัน แต่ Re-GZID ของอามูโร่ก็ถูกปฏิเสธโดยกองทัพสหพันธ์จึงทำให้เครื่องนี้ไม่ใช่ Mobile Suit หลักของกองทัพ แต่ว่าอามูโร่มีการสร้างเครื่องนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหตุผลที่สหพันธ์ปฏิเสธเนี่ยเนื่องจากว่างบประมาณมันแพงกว่า Legacy ปกติที่อนาฮามอิเล็กทรอนิกส์เสนอมาไปแพ้เรื่องราคานั่นเองครับสหพันธ์เขาอยากได้ของถูกอะนะ แล้วทำไมของอามูโร่ถึงแพงกว่าวะ เพราะว่าของอามูโร่มันดีกว่าเว้ย ความแตกต่างที่ใหญ่หลวงที่สุดเลยก็คือ Re-GZ มันเป็นหุ่นเปลี่ยนร่างครับหรือว่าหุ่น transform ไม่ใช่หุ่นประกอบร่างเว้ยทำให้เครื่องนี้ราคามันแพงกว่าจากระบบเปลี่ยนร่างแล้วอย่างที่บอกว่าเดิมทีเนี่ยเขาต้องการจะลดต้นทุนเรื่องระบบเปลี่ยนร่างนี่แหละเขาเลยเอาระบบเปลี่ยนร่างออกไปเลยไงแต่อามุโร่มันก็ยังเอาระบบเปลี่ยนร่างมาใช้งานทำให้เครื่องนี้มีราคาแพงจากระบบเปลี่ยนร่างถึงแม้ว่าระบบเปลี่ยนร่างจะไม่ได้ซับซ้อนเทียบเท่ากับตัวของเซต้ากันดั้มปกติก็ตามระบบเปลี่ยนร่างของมันพอๆกับเมทัสครับเอาหุ่นจับไปนอนบิดแขนขานิดเดียวเองแต่ว่านั่นก็ยังราคาแพงอยู่ดีในตอนที่อามุโร่ทำการพัฒนา Mobile Suit เครื่องนี้ขึ้นมาอามุโร่ก็ไม่ได้มีตังค์เยอะนะครับเอาอะไรเหลือนี่แหละครับมาทำการสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาโดยจะมีอะไหล่ของเจกันดีเจเซตาพัทเป็นต้นเอามายำรวมกันจนได้เกิดเครื่องนี้ขึ้นมานี่ขนาดอามุโร่ช่วยลดต้นทุนให้แล้วเนี่ยยังแพงอยู่ดีวะในเรื่องขีดความสามารถการต่อสู้ของ Legacy และ Re-GZ นั้นก็พอๆกันครับมันแตกต่างกันแค่เครื่องนึงมันเปลี่ยนร่างได้ทันทีอีกเครื่องนึงไม่ต้องรอเครื่องบินมาก่อนถึงจะเปลี่ยนร่างได้ก็แค่นั้นการเปลี่ยนร่างได้ทันทีตามใจต้องการคือจุดเด่นของเครื่องนี้ก็ว่าได้ครับมันจึงกลายเป็น Mobile Suit ในอุดมคติถ้าเปรียบเทียบกับ Legacy แบบปกติโดย Legacy แบบปกติก็คือ Mobile Suit ในความเป็นจริงที่มีการสร้างขึ้นมาส่วน Re-GZ คือหุ่นในอุดมคติโดยคำว่าอุดมคติก็คือไอเดียไอเดียตัวย่อคือ ID นะครับเลยเอาตัว ID นี่แหละมาต่อพ่วงกับ GZ ซึ่งก็คือ Legacy Legacy คือชื่อย่อของ Mobile Suit โดยชื่อเต็มๆของมันก็คือ Refine Gundam Zeta Re-GZ ก็เติม ID เข้าไปจึงกลายเป็น Refine Gundam Zeta Idea Backpack เครื่องบินด้านหลังของ Re-GZ คือ Flight Unit Armor มันสามารถที่จะถอดออกเป็นเครื่องบินเดี่ยวได้ด้วยนะครับนอกเหนือจากแค่ว่าประกอบเข้ากับ Re-GZ เพื่อเป็นเครื่องบินได้แล้วเนี่ยมันถอดออกได้ด้วยเป็นหุ่น 2 in 1 transform กับประกอบร่างครับตอนที่ Mobile Suit เปลี่ยนร่างเป็นเครื่องบินโหมดเครื่องบินของมันจะถูกตั้งชื่อว่า Wave Shooter ไม่ได้เหมือนกับตัว Legacy ที่เป็น Wave Rider โอเคเรามาพูดถึงอาวุธของตัว Mobile Suit กันเลยดีกว่าส่วนหัวของ Mobile Suit จะเป็นเซต้าพัทมีวอลเคนอยู่ที่หัวส่วนหน้าอกของ Mobile Suit จะมี Gatling ติดเอาไว้2กระบอกที่แขนของ Mobile Suit ทั้งสองข้างจะมี Twin Grenade Launcher หรือว่าเครื่องยิง missile ที่แขนก็จะเหมือนกับตัว Legacy แบบปกติส่วนเอวของ Mobile Suit จะมี Triple Grenade Launcher หรือว่าเครื่องยิงระเบิด missile แบบเดียวกับของเจกันก็มันเอามาจากเจกันนั่นเองครับที่ขาของ Mobile Suit ทั้งสองข้างเราจะเห็นว่ามีทรงกระบอกสีดำอยู่นั่นคือ dummy นะครับสามารถที่จะปล่อย dummy ออกไปได้ backpack ด้านหลังของ Mobile Suit จะมีการติดตั้ง beam saber เอาไว้2เล่มแล้ว beam saber สามารถที่จะเอาไปยิงเป็น beam gun ในร่าง Wave Rider ได้ในโล่ของ Mobile Suit ด้านหลังของตัวโล่นั้นจะมีระเบิดมืออีก3ลูกอาวุธปืนหลักของ Mobile Suit ก็คือ Beam Smart Gun เป็นอาวุธปืนหลักของซีรีส์เซต้าพัทซึ่งดูจากรูปร่างแล้วน่าจะเอามาจาก C1 นั่นเองครับตัวปืนจะมีการติดตั้ง Disc Radome ซึ่งเป็นตัวเรดาร์ที่ใช้ในการตรวจจับเป้าหมายก่อนที่จะยิงไปต่อกันที่ตัวของเนื้อเรื่องครับหลังจากที่อามุโร่เนี่ยได้พ่ายแพ้ให้กับอนาฮัมอิเล็กทรอนิกส์เรื่องการขายของแล้วเจ้าตัวก็มีการนำหุ่นตัวนี้มาใช้งานแต่ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ขับเองนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องนี้เนี่ยจะถูกส่งให้กับนักบินคนหนึ่งนั่นก็คือเซฟิล่าหรือว่านักบินของเทต้าพัทที่เราเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับโดยตัวเธอเนี่ยเป็นนักบินเทต้าพัทแล้วเครื่องของเธอนั้นได้พังไปแล้วเธอก็เลยมีการขับเครื่องนี้แทนแล้วก็ตอนที่เธอขับเครื่องนี้เนี่ยยังมีการเอาปืนของเทต้าพัทมาใช้งานด้วยนั่นก็คือ Hyper Mega Cannon นั่นเองเซฟิล่านอกเหนือจากเธอจะเป็นนักบินของเครื่องนี้แล้วเธอยังได้เสนอให้เปลี่ยนชื่อด้วยนะครับในตอนที่อามุโร่ทำการพัฒนาเครื่องนี้เนี่ยอามุโร่พัฒนามันขึ้นมาในชื่อเรกาซี่เหมือนกับเรกาซี่ของฝั่งอนาฮามครับแต่ว่าชื่อมันซ้ำกันเว้ยเซฟิล่าก็เลยแบบเปลี่ยนชื่อก็เลยเติม ID เข้าไป anime HIME ครั้งนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。